สวัสดีค่ะ แพรมาดามควีนซอนและรายการฟันดวงกับควีนดาบนะคะ อันนี้ก็เข้าสู่ของคนราศีมีนในเดือนมิถุนายนกันแล้วนะคะภาพรวมอยากจะบอกว่าช่วงต้นเดือนแรกจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ภาระหน้าที่การเคลียร์สะสางจากในเดือนพฤษภาเนี่ยมันเพิ่งจะมาลงตัวเพราะว่ามันมีดาวอะไรบางอย่างที่กินเวลาเรื่องคำพูดไปยาวนานพอสมควร ตอนนี้มันเป็นช่วงขาขึ้นที่คุณจะกอบโกยทำอะไรแล้วดีกว่าเดิมนะคะ แต่แนะนำอย่างนี้นะคะว่าคนราศีมีนเนี่ยอาจจะเหมาะกับการทำอะไรระยะสั้นในช่วงนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีสิ่งนั้นแทรกไอ้นี่เข้าอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีสิ่งที่ขั้นกลางระหว่างทางแต่มองในโลกถ้ามองโลกในแง่ดีเนี่ยมันจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณคนราศีมีนมองออกได้ว่าเฮ้ย ได้มาเจอสิ่งนี้ก็ดีฮะเราทำแล้วมันชอบจังเฮ้ยเราไปลองตรงนี้เฮ้ยมันไม่ work ว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสอะไรหลายๆอย่างหรือ challenge ค่อนข้างจะดีสำหรับคนราศีมีนเลยนะคะอันนี้อยากจะบอกไม่รู้ว่าคุณคุยกับคนราศีธนูอยู่หรือเปล่านะแต่เหมือนมีความคล้ายกันอย่างหนึ่งของคุณจะเป็นฝ่าย take action แต่คุณก็อยากมีความรักคนรักที่รู้สึก support ความคิดความรู้สึกหรือจิตใจไปด้วยกันอะไม่ว่าจะคุยกับใครก็ช่างก็ขอให้คุณโชคดีเดี๋ยวเรามาดูหัวข้ออื่นๆกันนะคะอะและอย่างหนึ่งช่วงครึ่งเดือนหลังจริงๆสักวันที่10เป็นต้นไปอะค่ะอะไรทุกอย่างมันจะเริ่ม flow การติดขัดจะกลับมาดีมากขึ้นลูกน้องคนค้าเจรจาของนักเท่านายจะกลับมารักและเอ็นดูคุณเหมือนเดิมค่ะคนราศีมีน สำหรับในส่วนของคนราศีมีนที่ทำงานประจำอยู่นะคะเอกชนราชการรัฐวิสาหกิจและก็ทั่วไปและน้องๆนักเรียนนะคะเกณฑ์สอบติดเกณฑ์การจบโปรเจกต์ปิด final อะไรเดือนนี้ถือว่าได้นะคะแต่มันได้มาในสภาพที่แบบว่าอ๋อยฉันเหนื่อยมากพอแล้วเฮ้ยฉันแบบไม่โอเคเลยแบบนอนน้อยมาหลายวันอะไรเงี้ยมันต้องอดทนเพื่อที่ให้ผ่านไปนะคะแต่แพรแนะนำว่าเหมือนคุณอาจจะอยู่ได้ด้วยความสงบการที่คุณได้ใช้เวลาทำงานอยู่คนเดียวอาจจะดีกว่าการที่คุณมีทีมมี partner ก็ได้เอาง่ายว่าลุยเดี่ยวเนี่ยมันทำให้คุณไปเจออะไรที่ดีกว่านั่นเองนะคะทีนี้ต่อมาเพจจะบอกว่าเกณฑ์การเดินทางไกลเกณฑ์การได้รับข่าวสารเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศจะดีเป็นพิเศษและมีเข้ามาเอาง่ายมีข่าวดีในสิ่งที่คุณกำลังรอคอยในช่วงนี้อยู่นั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะค้าขาย SME Freelance สตาร์ทอัพนะคะ แพรให้เป็นว่ามันจะเริ่มลงตัวแต่เป็นไปอย่างช้าๆในนี้คุณไม่ได้มี conflict กับใครหรอกแต่ว่าคุณจะรู้ตัวว่ามันมีวิธีการทำงานของคุณนะต่อให้ใครมาบอกว่าเฮ้ยฉันเห็นคุณจะทำสิ่งนี้นะแล้วทำไมคุณไม่ทำสักทีนึงคืออันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าคุณขี้เกียจนะแต่ว่าคุณมองออกว่าคุณเป็นคนที่ช้าหน่อยแต่คุณต้องการทำอะไรเพื่อความชัวร์ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ดีนะแต่แพรเลยให้เป็นว่าบางทีช้าไปเนี่ยมันต้องมีการกระตุ้น active อาจจะมีบางวันออกจาก safe zone บ้างไปลุยไปหา supply ลองไปเจอกลุ่มคนสังคมใดๆอะค่ะน่าจะมีทำให้คุณได้เจอเรื่องราวใหม่ๆบ้างมากขึ้นคือการที่อยู่อย่างเงี้ยแพรรู้สึกว่าไม่งั้นก็ลองจัดโต๊ะจัดห้องเปลี่ยนมุมบรรยากาศในเรื่องของโต๊ะการทำงานตรงเนี้ยอาจทำให้คุณมีไฟพลังงาน energy ในทางที่ดีขึ้นนะคะเสริมไฟไอเดีย passion ที่ทำให้คุณเนี่ยเฮ้ย happy กับมันมากขึ้นมีความสุขเอาเป็นว่าลองจัดห้องจัดบ้านลองออกจาก safe zone ลองหากลุ่มสังคมใหม่ๆนะคะเพื่อที่ทำให้คุณเนี่ยได้มีแรงใจในการไปต่อแล้วต่อตรงนี้เนี่ยใครที่ดูเรื่องอสังหานะคะเป็นทรัพย์สินอะไรให้เช่าเนี่ยมีเกณฑ์จะได้ในเดือนนี้หรือว่าเป็นรถเป็นห้องเช่าเป็นอะไรในการทำสตูดิโอแต่จะได้หุ้นส่วนดีด้วยนะอ่ะก็เป็นว่าเดี๋ยวไปลุ้นกันถ้าได้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ สำหรับในส่วนของคนที่ตกงานคนที่กำลังหางานทำนะคะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่ใครรอข่าวดีเรื่องการสอบการสมัครสัมภาษณ์มีเกณฑ์เข้ารอบลึกนะคะรวมถึงใครที่รอข่าวดีด้านทางไกลงานการเรียนการสอนการศึกษานะคะต่างชาติต่างประเทศเนี่ยจะมีเกณฑ์เข้ารอบลึกหรือสัมภาษณ์ครั้งที่2แต่ต้องบอกก่อนว่านี่คือดวงภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนบุคคลนะคะทีนี้ต่อมาเนี่ยแพรเชื่อว่าเซนส์คุณจะดีอย่างหนึ่งเฮ้ยที่นี่ฉันได้เฮ้ยที่นี่มันมีคำถามนิดนึงฉันว่าฉันไม่ได้แน่นอนคุณจะรู้สึกได้เลยว่าอันไหนได้แล้วไม่ได้นั่นเองนะคะและถือว่าอ๋อแล้วก็มีคนแนะนำงานดีๆมาให้นะคะเป็นคนที่คุณรู้จักหรือเขามาชวนคุณไปทำงานเองเลยก็ได้เอาเป็นว่าช่วงนี้มีหลายโอกาสเข้ามาและการลองในเรื่องของการทำฟรีแลนซ์การที่แบบว่ารับจ็อบอะไรสั้นๆไปก่อนจะดีกว่าค่ะเพื่อที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยนะมีหนทางได้ไปต่อนั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของเรื่องการเงินคนราศีมีนนะคะ แพรรู้สึกว่าคนที่ทำอาชีพ 2-3 ขึ้นไปจะได้ผลดีเป็นพิเศษคือคุณจะเป็นคนที่มีเซนส์อย่างหนึ่งตรงที่แพรว่าคุณมองออกว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยไฟ passion ฉันไม่ใช่งานประจำว่ะแต่มันคือสิ่งที่ฉันปั้นมาอยู่แล้วเฮ้ยลุยได้เต็มที่หรือสมมติคุณทำกิจการส่วนตัวอย่างเงี้ยเฮ้ย โปรเจกต์เนี้ยเราว่ามันควรพับว่ะแต่อยู่ดีศิลปะไอเดีย craft creative มาอะไรเงี้ยซึ่งมันเลยทำให้แพรมองว่าคุณจะรู้ช่วงขาขึ้นขาลงและไฟไอเดีย passion ของตัวเองนึงนะคะอ่ะอย่างที่บอกไปอ๋อแต่ว่าเงินเนี่ยยังไม่ทันได้มีเก็บเท่าไหร่มันดูเหมือนจะมีรายจ่ายมันเหมือนเป็นเงินหมุนเงินลงทุนและต่อยอดนะเลยแนะนำว่าเดือนนี้ถ้าคุณจะดูเรื่องการเล่นแบบคริปโตบิตคอยใดๆอาจจะสวิงนะหรือมันได้มาไม่คุ้มเสียละกันนะคะอาจจะเก็บเป็นเงินเย็นเงินนิ่งอะไรเงี้ยจะ work กว่าค่ะอ่ะแต่แนะนำว่าเกี่ยวข้องกับศิลปะงาน craft creative ไอเดีย handmade งานสอนงานที่ปรึกษางานทางด้านวิชาการหรืออะไรที่คุณอยากเอาไฟ passion inner ของคุณมาต่อยอดเป็นอาชีพจะดีหมดเลยนะคะแล้วแพรให้เป็นว่าเผลอๆคุณอาจจะติดต่อลูกค้าเก่าแล้ว work ก็ได้แต่ว่าเป็นช่วงสิ้นเดือนช่วงปลายเดือนไปแล้วนะแล้วก็แพรให้เป็นว่าจะได้ลูกค้าอะลองทำภาษาเขาเรียกว่าไงอะ ภาษาสำหรับในเรื่องของเป็นคอนเทนต์สมมติข้างบนเป็นภาษาอังกฤษข้างล่างเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยอาจจะมีลูกค้า go inter หรือต่างชาติเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็มีเกณฑ์หมดเงินแบบการเดินทางท่องเที่ยวนะคะไปกับแฟนคนรักหรือไปดูติดต่องานระหว่างจังหวัดอะไรเงี้ยได้ด้วยค่ะ สำหรับในส่วนของสุขภาพของคนราศีมีนนะคะจริงๆไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงเจ็บป่วยก็จะหายดีแต่ช่วงนี้จะมีกินเยอะกินเก่งอยู่บ้างอาจจะมีน้ำหนักตัวสวิงขึ้นแต่ตรงนี้ก็แล้วแต่ body ร่างกายของแต่ละคนเพราะระบบเผาผลาญไม่เหมือนกันเนาะบางคนน้ำหนักตัวขึ้นบางคนยิ่งกินยิ่งผอมลงอ่ะก็ขอให้คุณโชคดีกับสุขภาพคราวนี้แพรให้เป็นว่ามันมีเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือการยกของหนักบางทีคุณจังหวะการก้มเงี้ยมันเคล็ดหรือล้าวไปทั้งหลังได้ด้วยนะคะแล้วก็ระวังสุขภาพอากาศแปรปรวนจากการที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยหรือคุณเดินทางบ่อยทำให้คุณเจ็บป่วยได้ง่ายสุขภาพไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงอ๋อแล้วก็ใครที่ดูเรื่องการมีบุตรมีน้องตั้งท้องเนี่ยเดือนนี้สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะใครที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยมีแฟนมีเพื่อนคนรักคนใกล้ตัวอยู่ราศีมีนอย่าลืมส่งคลิปนี้ให้เขากดไลค์กดแชร์กด sub นะคะแล้วก็อย่าลืมมาเม้าท์มอยด้วยกันที่ช่องได้นะคะอ่ะความรักคนมีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วนะคะอ่ะเกณฑ์การท้องตั้งครรภ์มีสูงมากๆหรือมันมีเกณฑ์ในด้านของการขอแต่งงานได้ด้วยนะคะเกณฑ์การคุยเรื่องอนาคตโรงเรียนลูกธุรกิจส่วนตัวซื้อบ้านตรงไหนดีมันจะเป็นช่วงที่แพรรู้สึกว่ามันเบาและดูดีสบายใจขึ้นรายล้อมไปด้วยญาติรายล้อมไปด้วยคนใกล้ตัวเพื่อนฝูงสังคม มันดีอ่ะเป็นความเพราะว่ามันโอเคละกันแต่มันจะหนักช่วงที่ต้นเดือนคือระวังคุณหรือแฟนมีการเงินช็อตติดขัดหรือไม่ก็เอาเป็นว่าแบ่งหน้าที่ของการเป็นสัดส่วนครอบครัวให้ดีเธอดูรายจ่ายที่บ้านนะเดี๋ยวฉันช่วยหาในส่วนของตรงนี้แทนอะไรเงี้ยแล้วก็แพรรู้สึกว่าถ้าจะมีผิดใจกันจริงๆนะไประวังช่วงต้นเดือนเพราะบางทีการสื่อสารมีปัญหาแต่แพรคิดว่าคุณจะยังรับมืออยู่เอาใจเก่งหรือว่ามันเป็นจุดที่คุณรู้สึกเฮ้ยปัญหาแค่นี้เองเราดูแลเองได้อย่างเงี้ยแพรรู้สึกว่าก็ขอให้การสื่อสารควรจะมีอยู่ตลอดนะคะแล้วคนราศีมีนเนี่ยถึงแม้จะเป็นคนที่หวั่นไหวเซนซิทีฟง่ายนะคะแพรก็มีความรู้สึกว่าควรจะอยู่ในเรื่องของความเป็นจริงบ้างหรือว่าบางอย่างเนี้ยถ้าเขาคำพูดเขาพูดอะไรมาแล้วมันน่าฟังน่าสนใจน่าจะเป็นกิมมิคหรือมีอะไรที่ดีทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปต่อได้นั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนรักเก่ากลับมาคนที่เคยมีประเด็นหายไป4เดือนหรือว่าต้นปีเนี่ยกลับมาคุยกันใหม่แต่แพรว่าครั้งนี้มันมีเรื่องเซนส์ลางสังหรณ์อะไรบางอย่างซึ่งแพรมองว่าพอมองภาพรวมแล้วอะเกณฑ์ commit มีสูงแต่อย่างที่บอกมันคือภาพรวมนะไม่ใช่ส่วนบุคคลเกณฑ์การ commit มีสูงก็จริงแต่ขอแค่แพรมองว่าคุณเลิกคิดเยอะเลิกคิดเยอะเลิกคิดมากว่าเอ๊ะเขาจะยังไงเขาจะชอบเราไหมมั่นใจตัวเองหน่อยคนราศีมีนขี้นอยนิดนึงนะดังนั้นแพรเลยให้มันว่าอย่าเอาปมในวัยเด็กหรือสิ่งที่เราไม่เคยเป็นคนถูกรักไม่เคยเป็นคนที่รักเนี่ยมาขยี้ตัวเองนะดังนั้นก็แนะนำว่าเฮ้ยตอนนี้มันกำลังเข้าสู่ในยุคของการยอมรับความแตกต่างขอแค่คุณมั่นใจขอแค่คุณเป็นตัวเองนะคะเดี๋ยวเราจะดีเองแล้วก็ในนี้ มีโอกาสมันเป็นแค่ friend with benefit หรือว่า one night stand ได้ด้วยนะคะอะแต่ถ้าเกิดสมมุติคุณไม่เอาใครเลยนะ มีเกณฑ์เจอกันจากการเดินทางไกลได้ งานอีเวนต์ ตลาดนัดกลางคืน คอนเสิร์ต สถานที่แหล่งโซนน้ำโซนทะเลนะคะ หรือว่าอาจจะเจอปุ๊บปั๊บจากแอปหาคู่อ๋อครบจบแต่งกันเลยก็ได้นะคะอ่ะกรณีก็ไม่มีผิดถูกนะ ในนี้ได้หมดนะคะ ทั้งคนไทยต่างชาติได้หมดเลย รวมถึงแพรให้เป็นว่าคนนี้มันจะมีคือใครที่คุณคุยอยู่อันนี้พูดถึงคนคุยแล้วก็คนโสดด้วยนะคะ ใครที่มีคนคุยอยู่อ่ะคุณจะรู้ได้ว่าคนนี้มีแฟนอยู่แล้ว คนนี้ไม่มีเซนส์คุณจะแรงขอให้เชื่อ คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตั้งแต่6 โมงถึง2 ทุ่มไม่ใช่เวลาของเรานะ เป็นของคนอื่นแล้วเขามักตอบแบบตอนดึกๆไปแล้วแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี้ยนั่นแปลว่าอาจจะมีอยู่แล้วได้ด้วยนั่นเองนะคะ แต่มันก็ไม่แน่นอนเสมอไปนะ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะที่ต้องระวังเผลอๆ one night stand เนี่ยระวังมีเกณฑ์ท้องกับคู่นอนได้ด้วยนะ ก็เอาเป็นว่าปลอดภัยแล้วก็ป้องกันไว้ก่อนค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมสำหรับคนราศีมีนในเดือนมิถุนายนนะคะ ถ้าชอบถ้าใช่ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub และส่งคลิปนี้ไปให้คนใกล้ตัวดูค่ะ ไว้เจอกันในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย